เดี๋ยวเมื่อกี้ ท่านพระอาจารย์แดงนะบอกว่า ในเมื่อเราห้ามคนไม่ได้นะครับเรื่องให้
ห้ามคนให้อาหารลิง หรือหรือห้ามห้ามลิงให้อาหารคนแปลกหน้า
ครับ ห้ามลิง
ครับใหม่ใหม่เลขหกนี่ผมว่ามีหายเป็นช่วงๆนะฮะลองลองดูจะเปลี่ยนผ่านไหมครับ ครับนะครับบ้านเขาเนี่ยตัดไม่ได้นะอะไรอย่างนั้นนะฮะใช้แนวพระราชดำรัสแนวพระราชดำริของท่านนำมาใช้ในการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของเราโดยเฉพาะยิ่งบริเวณเขาใหญ่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่สำคัญนะครับเป็นอุทยานแห่งแรกอย่างที่ท่านผู้ช่วยนะครับได้บอกแห่งอุทยานนะครับท่านก็ลองศึกษาดูแล้วกันว่าในบรรดาอุทยานทั้งหลายแหล่นั้นมีจุดเด่นอะไรอุทยานไหนใหญ่ที่สุดนะครับอันนี้อาจจะมีคำซักถามเกี่ยวกับเรื่องของคณะแรกครับนะครับก็เป็นไงฮะเมื่อเช้าเราบอกว่าที่สิบเอ็ดถึงสิบห้านี่เป็นไงฮะ
ก็แน่นอนนะคะพาคุณพ่อคุณแม่เที่ยวอุทยานแห่งชาติหรือว่าคุณแม่พาคุณลูกเที่ยวเนี่ยนะคะก็จะ
ได้ได้ครับ นี่สูงกว่าของพี่อิงได้
ไม่เอามาทำกำไรอีกอ่ะ
มันไม่เนี่ยผมโพสต์ลงไปเก้าพันเนี่ย
อืม
คือ
ต้องต้องรอสักพักอ่ะปรุงเสร็จเราไปนะ
บายบอยไม่กลับบอยเขา birthday วันเสาร์
เอาตกลงลงมานอนข้างล่าง
เดี๋ยวซาวก่อนเพราะว่าข้างบนแล้วจะกินอะไรกันอ่ะ
เนี่ยเหรอไอ้นี่เสื้อเฉพาะนี่เห็นไหมเนี่ยเขาเจียเบอร์ออกด้วย
เดี๋ยวเลยนะมึงต้องเลือกมาสแปร์นะเดี๋ยวกู
ใคร
เดินไปอะ
เดี๋ยวน้ำตกผา
ไม่ถึงสิบโลเดินไป
โอ้โห
ไปไปไปประมาณไม่ถึงไม่ถึงสิบนาทีก็ถึงแล้ว
สิบนาทีสิบโล
ไม่ไม่ถึงนะครับ นั่นแหละ กุหลวงปู่เอี่ยม แล้วรถเบรกแตกสิบล้ออยู่ข้างหน้า หลวงปู่อีหลวงปู่อีจับพวงมาลัยหลวงปู่หลวงปู่เอี่ยมห้ามล้อโอ้โหจานออสไม่ต้องห่วง โดดตั้งแต่เบรกแล้วถ้ารู้ว่าเบรกไม่อยู่แล้วจานออสไปละเรื่องมึง
กับน้องสินกับน้องสินวันนี้
ไปครับ
เดี๋ยวตกลงไปไล่